รู้
อันนี้นิ้วอะไรคะ
นิ้ว
นิ้วอะไร
นิ้วอะไรนี่นิ้วอะไร
นิ้ว
นิ้วอะไร
อย่ามองเลยอย่ามองเลยอย่ามองเลย
อย่ามองอย่ามอง
นิ้วอะไรนิ้วอะไรอันนี้นิ้วอะไร
นิ้วชี้เอ้ย
เอ๊ะไม่ใช่พี่
นิ้วอะไรนะคะ
แกไม่รู้สึกขา
พี่พี่
เอาใหม่เอาใหม่นิ้วอะไรนิ้ว
นี่อะไร
แกไม่รู้สึก
อะไร เย็นเย็นใจเย็นค่อยๆตอบนิ้วอะไร
นิ้วชี้
นิ้วชี้
ไม่ใช่ แสดงว่าไม่รู้สึก
ไม่ใช่ ไม่รู้สึกยายยายต้องตอบความจริงนะยายรู้สึกยายก็รู้สึกไม่รู้สึกบอกไม่รู้สึกนะจ๊ะ
โอ้ยบวมน้ำมากเลยนะ
คือเท้าเนี่ย
บวม
เท้าเนี่ยดำหมดละ
อันนี้คุณยาย
เท้าเนี่ยดำก็คือไม่ได้ไปรักษาเลย
คุณยาย อันนี้หนูมาจากกรมกิจการ
ใช่แล้วก็หนูก็เพิ่งรู้
ถูกไหม
อายุ
ว่าทำไมเขาไม่อาบน้ำมาเป็นปีหนู
เดี๋ยวหนู
ไม่อาบน้ำมาเป็นปีแล้ว
เอ่อตอนนี้ลูกไม่มีงานทำถูกไหม
นี่เมื่อกี้แมลงวันตอมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วทีนี้ อ่าที่อยู่กันเนี่ยก็คือการใช้ชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากเนาะพอสมควรทีนี้ค่ะอันนี้หนู
ค้างค่าเช่าหลายเดือนนะ
หนูมีหน่วยงานทางรัฐ
ใช่
ของภาคของภาครัฐเนี่ยอยู่
อ่ะมา ลบลบ
ทีนี้คุณยายเนี่ย อ่าถ้าหนู คุณยายอยากจะ ทางหน่วยงานเนี่ยจะช่วยรับคุณยายไปดูแลเนาะ อันเนี้ยคุณยายอยากเข้าไหมต้องถามก่อน สถานสงเคราะห์คนชรารู้จักไหม
ค่ะ
รู้จักเนาะ อยากเข้าไหมอยากไปอยู่ไหมในความดูแล
จะได้มีคนคอยดูแล
อืม
เจ็บป่วยอะไรแบบ
ได้ไหม
ได้ไหมจ๊ะยาย
ค่ะค่ะ
ได้นะ
นะ
ค่ะ
อยากอยากไปอยู่เนาะ
ค่ะ
โอเค
จะได้ไปอาบน้ำก่อนอย่างแรก ไม่ได้อาบน้ำมาเมื่อไหร่นะอาบน้ำล่าสุดเมื่อไหร่
<laughs> สองปี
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 อาบน้ำล่าสุดสองปีที่แล้วเลยเหรอ
ไม่ไม่แม่เหยียดเหยียดเหยียดขา
กด กดมือหนูหน่อยกดมือหนูหน่อยกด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 
กดกด
อ๋อ
ออกแรงกดลงมาไม่ไม่ไม่ให้ให้ให้คุณยายกดให้คุณยายกด
อ๋อ
คุณยายกดลงมากด
กด
กดกด
กดเลยค่ะ
กดหน่อย
กดดัน
กดเลย
กด
ลงมาเนี่ยดันลงมาเนี่ย
กดเลย กดเลยกดกด
กดได้ไหม
อ่า
อืม
ยังพอมีแรงอยู่บ้าง
อ๋อกดอยู่
ยังได้
อยู่ดีเล็บดำหมดเลยไม่อาบน้ำมาสองปีเลยเหรอ
จะ
ไม่ตัดเล็บให้แม่บ้าง
เอาแรงเอาแรงมาทำได้ละคุณจัน
เหรอ
อืม
ตัดเล็บให้แม่บ้างเนี่ยช่วงนี้มันเชื้อ
ลุกขึ้นเดินไม่ได้เลย
แล้วแพมเพิร์สนี่ใครเปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันปะเนี่ย
โรค
อืม
พี่เปลี่ยนเอง
ปกติ ปกติไม่มี
อ้าวเหรอคะ
ผมเพิ่งเอามาให้เมื่อคืน
อ้าวเหรอ
ปกติก็คือเมื่อคืนนี่
ตายแล้ว
กลิ่นแรงมาก
ขับถ่ายตรงนี้เลย แล้วเราก็ซักเอา
อ่าครับผม
อืม
เสี่ยงติดเชื้อนะเนี่ย
ใช่อ่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าค่ะไปโรงพยาบาลใกล้เคียงไปตรวจนู่นนี่นั่นก่อน
เอา เอาเอาเตียงเตียงหน่อย
โอ้
เตียงหน่อย
ก็ผูกมาดีกว่า
เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเท้ายังไงขายังไง
เจ้าของอยู่ไหม เรียกผมให้เรียกให้ผมหน่อย
คุณยายยืดขาได้ไหมยืดตรงได้ไหมคะ อ่ายืดตรงให้หนูดูหน่อยยืดตรงค่อยๆค่อยๆอ่
ยืดเลยยืดยืดเออ
เดินไม่ได้แล้ว
า อ่า
เดินไม่ได้
โอเคดีมากยืดตรงทิ้งไว้นะไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งปล่อยไปตามสบายตามสบาย
โอ้สั่นนะ
ใช่ใช่
ปล่อยตามสบายเลย
เหมือนเส้นมันตึง
โอ้สั่น
เดี๋ยวเอา
พอเขายืดขาเนี่ยก็จะขาสั่นสั่นสั่นเลย มันขาไม่ได้ยืดนานแล้วเดินไม่ได้แล้วตอนนี้เดินไม่ได้แล้ว แล้วก็เท้าเนี่ยตรงนี้นะตรงเนี้ย ลงไปด้านล่างคือดำถ้าเราปล่อยไปนานๆนี่คือ หลุดนะนะ นี่
อ่าโอเค อ่ะดีขึ้นไหมดีขึ้นนะไม่เกร็งแล้วนะ
เป็นไงคะ
ขาเล็กมากเอางี้แขนผมใหญ่กว่า ตอนนี้ทุกคนเห็นนะ ยายอายุเท่าไหร่นะจ๊ะยายลูกยายอายุเท่าไหร่ หกสิบเจ็ด
แต่ เดี๋ยวจะลองดูเรื่องเบี้ยก่อนแต่ว่า
นะต้องขอบคุณชาวบ้าน แกอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเพราะชาวบ้านช่วย
ยังไงก็ต้องตัดเบี้ยยังชีพ
นะครับ ที่ผมรู้ตรงนี้
เนาะเบี้ยคนพิการ
ก็เพราะชาวบ้านช่วยกัน นะช่วยกันแจ้งช่วยเอาข้าวมาให้กิน แล้วเนี่ยคนที่ช่วยจริงๆก็คือใครพมครับ นะเจ้าหน้าที่ของกรมผู้สูงอายุเป็นคนที่เข้ามาช่วยวันนี้นะครับ
สวัสดี
คนที่สวัสดีจ้านี่เจ้าของ นี่ ค้างห้าอันนี้เจ้าของห้องจ้ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
อ่า
ค้างอยู่ห้าเดือนใช่ไหมพี่ประมาณ
สี่สี่
สี่เดือน
สี่เดือนประมาณเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาท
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 พี่เอาไหมมือ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาด้วย
บอกบอกลูกชายเขาตั้งแต่แรกแล้วจะไปส่งด้วยตอนแรกจะไปส่งที่ศรีสะเกษให้เขาก็หลบหน้าหนีตลอด
อืมอืม
เออ
อืม
บอกว่าจะไปส่งบ้านพ่อเขาใช่ใช่
เพราะว่าพ่อเขาอยู่ศรีสะเกษเนาะ
อุตส่าห์นัดกับเพื่อนวันนั้นยี่สิบสามตุลาเพื่อนเขาหยุด เออก็บอกว่าต้องเก็บข้าวของอันไหนนะเตรียมที่จะเอาไปจะไปส่ง
ผมจะไปส่งให้
เออจะไปส่งให้เลยเขาก็หนีหลบหน้าหลบตาไม่ไม่นี่เลย
อืม
อืม
แต่ก่อนพ่อเขาอยู่ด้วยไหมคะ
พ่อเขาอยู่ด้วย
พ่อเขาอยู่ด้วยแล้วพอเขาเพิ่ง
เออพ่อเขาก็หายไปสามเดือน
สามเดือนอ๋อ
อืม ติดต่อไม่ได้เลย
แต่ลูกต้องลูกต้องดูแลตัวเองนะเพราะไปแล้วเฉพาะแม่นะต้องบอกไว้ก่อนลูกลูก
ใช่ใช่ต้อง
ลูกต้องดูแลตัวเองแล้วนะ
หายไปสามเดือนที่ผ่านมานี่เหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อือหือ
แล้วพ่อเขาเขาเขาคุณหมายถึงว่าพ่อเขาเป็นยังไงทำอะไรบ้างอะคะหมายถึงที่
อันนะมาขึ้นแล้ว ยกแล้ว
เขาขับ
รู้จัก
อ่าแป๊บนึงนะ
เขาขับรถ เออ
แป๊บนึงนะตอนนี้กำลังยกคุณยายออกแล้วนะครับ
เออ ขับรถสี่ล้อนะ
ก็เนี่ยดีที่มาช่วยเนี่ยเจ้าของน่ารักมากให้ดูเจ้าของ
จ้างเนาะ ขับรถรับจ้างเอ่อ
เห็นไหม
เออ
เจ้าของห้องนะครับหมื่นกว่าไม่เอานะ สี่เดือนน่ะ
ใช่
นี่ชื่นชมเลยนะเนี่ยอันนี้พี่คนขวา
เออที่อยู่คลองตันไปพระโขนง
อ๋อสายคลองตันพระโขนง
เสื้อสีแดงนี่คือเป็นพลเมืองดีเป็นคนที่แจ้ง้มานะครับ
ทีนี คุณยายเนี่ยเดิมทีได้ข่าวว่าเป็นแม่ครัวใช่ไหมคะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟซี
ใช่ใช่เป็นแม่ครัวให้กับ
ที่ เข้ามาดันให้ผมว่า
ร้านร้าน
เมื่อวาน เอฟ ซี บอกว่าออกมาช่วยได้แล้วออกมาช่วยได้แล้วเยอะมาก
ร้าน ที่ที่ให้อาหารเขา
ออกมาช่วยได้แล้วออกมาช่วยได้แล้วเยอะมาก
อ๋อเป็นแม่ครัวมาจาก
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผ้าคลุม
แกป่วยนานแล้ว
นัดลูก เดี๋ยวผ้าคลุมยายด้วยนะ ตอนยกออกไปอ่ะ
ก็อยู่กันอย่างนี้ตลอด
คลุมขาด้วย
แต่แต่ก่อนหน้านี้ก็
คลุมน่องๆเนี่ยหนู
อยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรัดยายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแกพลิกแล้วตก
ทำไมแกถึงถึงตัดสินใจไม่อยู่
กลิ่นคือแรงมากนะตอนนี้
อ๋อสามีแก
เราก็ต้องใส่สองชั้นนะเพราะว่ากลิ่นแรง
กันเบาหวานกับความดัน
เนี่ยอันเนี้ยคือถ้าเป็นผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานนะไม่ได้รักษาเนี่ย
แล้วก็ ทางญาติเขาทางญาติของเขา
เท้าเนี่ยจะบวม
ไป
ญาติของสามี
แล้วก็ดำ ถ้าเป็นนิ้วเนี่ยนิ้วก็เริ่มดำถ้าตามข้อตามอะไรดำๆเนี่ยมันก็หลุด
แล้วตอนแรกเคยโทรไปหาแกแกก็บอกว่า
หลุดออกไป ทิ้งไว้ถ้าไม่รักษาเนาะ
เขาจะมา
แล้วถ้าเท้าเนี่ยพอบวมเนี่ย
take care ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็จะมารับลูกเมียไป
มันก็จะ แยก
เออแล้วก็ เออแล้วนี้ติดต่อกลับไปปุ๊บ
ไม่ได้แล้ว
ติดแต่ติดต่อไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เคยคือเคยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนาะสามี
โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งทั้งคู่เขาอ่ะ
แล้วคุณยาย ทั้งคู่เนาะ
อือฮึ
ใช้เงินซื้อผิดเงินสดหมดเลย
เงินสดใครออกอ๋อตาออกหมดเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
เวลาไม่มีเขาก็จะไปเอา
เขาไม่ไปก็เพราะไม่มีเงินนั่นน่ะเนาะ
อืมเวลา
เขาก็เลยไม่ค่อยไปรักษา
ขอบคุณคุณกันมากเลย
ยินดีอย่างยิ่งต้องขอบคุณพี่
เออเคย เออติดต่อไปมูลนิธิหนึ่งแต่ไม่ขอเอ่ยเขาเขาบอกว่าต้องให้ญาติเท่านั้นมาติดต่อเพราะคุณไม่ใช่ญาติเขาไม่นี่
นะ อ๋อนี่ต้องนี่พมเขาช่วยไม่เลือกญาติเลยคนเนี้ย เนี่ยผมต้องขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณคนนี้กรมผู้สูงอายุ
ไป
เป็นคนทำงาน
แต่พ่ออายเป็นไงอยากให้ลงมาพื้นที่มาดูจริง
เนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวในเบื้องต้น
ๆดูคุณยายคนนี้ก็อยู่มานานสองบอกว่าทำงานกับผู้รับเหมายัง
คือตอนแหล
ไม่ลูกชายเขาไม่เคยได้ทำงานเลย
เออโอ้ แม่
รับจ้าง
แม่บอก
รับจ้างทั่วไปเหรอ
ที่โม
เขา
มันแบบว่า
<laughs> แม่บอกแม่บอกทอแหเลยทีนี้
ก็ให้กินนิดๆหน่อยๆแค่นั้นอ่ะ
แล้วเขาเคยทำงานเป็นชิ้นเป็นอันไหมคะ
ไม่
ไม่เคยเลยเหรอตั้งแต่อันนี้เลยใช่ไหม
ไม่ ไม่เคยเห็น
ก็ถึงบอกเขาว่าเวลาคุยอะอย่าโกหก
อ๋อให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ต้องให้ความจริงนะ
อืม
อย่าไปโกหกเด็ดขาดเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะได้รู้ว่าต้องแก้ปัญหาอย่างไร
ลงใช้ใครเดินไปไหนมาไหน
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่เขา
ก็ไปนั่นแหละ
ถ้าถ้าคือตอนแรกอะลูกบอกว่าทำงานรับเหมา
คืออะไรอย่างนี้ไงเขา
จะทำงานรับเหมาต้องดูแลแม่ได้แล้วนะ ถูกไหม เออ
เออเขาไม่เอา
เอามาเอาทุกคนหลบเคลียร์ทางเคลียร์ทางมาแจ็คมาแจ็คมานะโทษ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 
ญาติทางทางสามีเขาไม่เอา
ไปโอเคนี่ดูเห็นไหมได้ช่วยแล้วเห็นไหม
ใช่
ปกตินอนไม่อาบน้ำมาสองปีแล้วตรงเนี้ย ระวังระวัง
ได้ได้ไม่ต้อง
ได้ไหม
กอดกอดออกไว้กอดออกไว้
กอดอกแม่กอดอก
กอดเอาไว้
กอดอกไว้
โอเค
คนละข้างไหมไหวไหม
ไหว
ไหวนะข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็มรับหน่อยเดี๋ยวพาดมานี่ก่อน
พลาดพลาดพลาด
อ่ะพี่ครับ หักหักท้ายไป
เอียง เอียง เอียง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  ได้ไหม
เออเดี๋ยว ระวังกระจก จัดหมอนนั่นน่ะจัดหมอนนั่นน่ะ
ระวังบานเกตเด้อ บานเกตข้างนะบานเกตข้างนะ ระวังบานเกตข้าง ไปไป ไปไปไป เดิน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  เดิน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  มาระวังข้างตีโค้งตีโค้ง ไหวไหม
อ่ะ
มาได้เตียงแล้ว
ตรงนี้โรงพยาบาลใกล้เคียงที่สุดก็
ลงมาอะไรใกล้สุดจ้าตรงนี้ แค่ปัญญาโอเค
วิภาลา
วิภาฮะ
ใช่ครับพี่
วิภาราม
ผ่านน่าจะรับยา
โอเค ดูดิแมงวันติดมาด้วยเลย สองปีจะได้ไปอาบน้ำก่อนอย่างแรก
ตอนแรกเราจะเคยมีประวัติ
แหม คุณกัน
เออยายได้นี่แล้วได้ไปอยู่ที่ดีแล้ว
ไหวนะ
ยาย งั้นไปสิรินธรก็ได้ค่ะ
เห็นไหมได้คุณกันกับพม
สิรินธรดีกว่า
หมอช่วยเลยเนี่ย
ไปสิรินธรนะยายนะ
จ้า ไป อันนี้ก็เดี๋ยวทางกรมผู้สูงอายุก็คือเดี๋ยวเป็น
ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปตรวจก่อน
จ้ะ
โรงพยาบาลแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวถ้ายังไงโรงพยาบาลดูอาการก่อนค่ะว่าถ้าสมมติอาจจะต้องดูในเรื่องของขาที่บวมหรืออะไรยังไงแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นก็จะอาจจะ admit หรือไม่ admit อะไรว่ากันแต่ว่าแล้วหนูก็จะประสานหาที่
อืม ขอบคุณมากเลยจ้ะ น่ารักมาก
จ้าจ้า
ลูกต้องดูแลตัวเองแล้วนะ รู้เปล่า
คุณค่ะ
สองปี ยาย ไปอยู่นู่นน่ะยายต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่เขานะอยู่ที่ไหนยายก็ต้องเชื่อฟังเขานะเขาให้ยายกินข้าวกินยายายก็ต้องเชื่อฟังเขานะ รู้ไหม
โอเคไหมคุณยาย
วันเนี้ย โอเคไหมเพราะนี่เขามาถือว่าเขามาช่วยยายแล้วนะ
เนาะ
โอเคไหมจ๊ะ
นี่ จำหน้าหนูไว้นี่ นะคะ
ไหวนะ
เดี๋ยวหนูพาคุณยายไปรักษาก่อนนะจะได้หาย
โอเคไหมจ๊ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่พักใหม่กันดีไหม
ยายไปรักษาตัวเด้อ
โอเคนะ
โอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวหนูแจ้งลูกแหละว่าคุณยายอยู่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกไว้ให้
จ้า
ถ้าได้ที่พักแล้ว
bye bye <laughs> อ้าว bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
ไปเด้อยายเด้อรักษาตัวนะ
<laughs>
ห้ามมาส่งเลยเด้อ
นี่คนหาข้าวให้ทุกวัน
อ๋อ น่ารักจังเลย
วันเนี่ยสองปีนะหาข้าวให้เนี่ย
บ๊ายบายเด้อยาย
นี่เห็นไหมอันเนี้ยได้ทุกคนช่วยกันจริงๆลูกชาย
เดี๋ยวนั่งนั่ง
ลูกชายไปกับแม่
บัตรประชาชนคุณยายมาแล้วเนาะ เรียบร้อย
อ่าทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเวลา สองปีนะเป็นอย่างนี้มาสองปี วันนี้ได้ชาวบ้านช่วยได้เจ้าของหอช่วยเจ้าของเนี่ยบอกว่าตอนนี้ของเดิมเนี่ยตอนนี้สี่เดือนประมาณหมื่นกว่า นะค่าเช่าประมาณหมื่นกว่า แล้วก็เจ้าของเนี่ยเจ้าของตึกเขายกให้เลยเขาไม่เอาครับ นะน่ารักมากชาวบ้านเมื่อกี้มีพี่เนี่ยพี่มาหาข้าวให้เนี่ยสองปีดูแลได้เนี่ย ดูแลแกมากว่าสองปีเห็นไหม น่ารักมากนะ เนี่ยประเทศไทยต้องอย่างนี้แหละทุกคนเอื้ออาทรต่อกันช่วยเหลือกันถ้าบอกว่าวันนี้เราบอกเราไม่เอาละไม่ หน้าที่ใครหน้าที่มันเว้ยยายแกก็คงไม่อยู่ถึงวันนี้นะผมบอกเลย นะเห็นมามีหน่วยงานที่เขา support พร้อม พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะช่วย action เยี่ยมมาก ไม่ไปโรงเรียนเหรอทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปเรียนลูก เฮ้ยจริงเหรอเบี้ยวมาพี่เลยเหรอ เบี้ยวเรียนมาพี่จริงเปล่า จริงเหรอ ไม่เรียนนะลูก
หรืออะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
เอาไหนถ่ายรูปให้เป็นที่ระลึกสักรูปหนึ่งมาของน้องมา
หนึ่ง สองสาม
อ่ะชนหมัดด้วยพี่ให้ชนหมัดด้วยอ่ะ
รอคุณกันไว้ไม่ยอมไปโรงเรียน
หลังจากนี้ต้องไปเรียนแล้วนะลูก มาเลยครับ
บอกครูว่าไงครับ บอกครูว่าไง อ๋อไม่สบาย เดี๋ยวนี้ครูรู้แล้วเนี่ย ครูดูไลฟ์อยู่
จ้ะครูดูไลฟ์อยู่ครูขอโทษแทนน้องด้วยเอาโอเคเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลไหนครับอันนี้ สิรินธรนะ โอเคพี่ๆผมขอบคุณมากผมชื่นชมนะชื่นชมขอบคุณเจ้าของตึกขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่ช่วยกันดูแลนะ เขามาถึงทุกวันนี้ได้เพราะพี่ๆนะผมบอกให้ มาเลยครับ
มีรูปนะคะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเจอ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะลูก จ้าสวัสดีลูกสวัสดีลูก อ้าวมากล้องหน้ามาเดี๋ยวนะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อ๋อ
ติดตาม อ่า อ่าฟุตบอล ผลทองวิทยา
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากไว้
ชิงชิงแชมป์พรุ่งนี้ นิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรแล้วก็พี่ชายผมด้วยพี่ชายผมก็บอกฝากติดตามด้วยเขาเป็นเอฟ
ฝาก ขอบคุณมาก
ซี ครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณนะขอบคุณจ้า อ่ะโอเคทุกคน นะตอนนี้ นะเราก็ อ่ะเอายายไปโรงพยาบาลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทางพมเขาจะหาที่อยู่ให้นะครับ ระยะเวลาสองปีที่คุณยายเขาเดินไม่ได้ พอหลังจะเดินไม่ได้ปุ๊บแกก็ไม่ได้อาบน้ำเลยก็อย่างที่ทุกคนได้ยินไม่ได้อาบน้ำมาสองปีตาเริ่มจะมองไม่เห็นนะครับจริงๆจริงๆตากันน่าจะมองไม่เห็นเลยด้วยแหละข้างหนึ่งแต่แกเหมือน เหมือนฝืนน่ะเหมือนฝืนตรงที่ว่าไอ้อย่างขาเนี่ยเท้าเนี่ยนะเมื่อกี้อย่างนี้เท้าเรามีห้านิ้ว ทีมงานผมเนี่ยกดอยู่ตรงที่นิ้วกลาง ไม่ใช่เด็กกดนิ้วนาง จะบอกว่านิ้วนางนะเออกดตรงเท้าแล้วก็ถามยายว่าอันนี้นิ้วอะไร เนี่ยนิ้วอะไรรู้สึกไหม ยายตอบว่านี่คือนิ้วชี้ นี่คือนิ้วชี้
ใช่
เห็นไหมคือแกฝืนแต่เท้าแกเนี่ยคือบวมแล้วก็เป็นสีดำครับ ผมบอกอย่างนี้นะ
ใช่
เวลาเนี้ยสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ สำหรับผมนะมันควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะอะไรวันนี้เราไม่ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ใครหน้าที่คนเดียวมันเป็นหน้าที่ของทุกคนถ้าบอกว่าวันนี้เป็นแค่หน้าที่ของคนคนเดียวยายไม่มีข้าวกินนะ เพราะคนที่เอาข้าวมาให้กินคือร้านไก่ต้มน้ำปลา ทำให้อย่างนี้ทุกวันแล้วได้กินข้าววันละมื้อคือสองทุ่มเพราะลูกจะเดินออกไปให้ยายตอนนั้น ส่วนลูกก็ต้องไปสู้ชีวิตเอาเองนะก็อย่างที่เขาบอกอะเวลาใครมาช่วยต้องให้ข้อมูลจริงถ้าเราไปบอกว่าเราเป็นผู้รับเหมาเราเป็นอะไรเนี่ยแม่ก็คงต้องไม่อยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับส่วน ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตอนนี้นะครับเราก็ประสานเมื่อคืนผมเอาแพมเพิร์สมาให้แกก็ได้ใส่แพมเพิร์สวันนี้เราก็ประสานให้ นะตัวของยายเองครับก็ได้ไปอยู่ในที่ที่ไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้ว นะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้ นะครับแล้วก็จะได้อาบน้ำหลังจากไม่ได้อาบน้ำมากว่าสองปีนะส่วนอา อาหารการกินก็จะมีคนหาให้ครบทั้งสามมื้อ นะส่วนการเดินไม่ได้ก็เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ก็ต้องไปหาหมอก่อนละ
ผมไม่ได้บอกไง เอาผมไปวางไว้ให้มันถามอยู่
นะครับ มันเหมือนได้ช่วยครบลูปแล้วนะ
แล้วมันก็ส่งข้อความมาถามใครอ่ะ
จากสองปีที่เขาทนแบบนี้เราใช้เวลากี่นาทีเนี่ยตอนนี้ยี่สิบหกนาที
ของพี่เอ็ม
เราใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบหกนาที
ใช่
จบสองปีเลยครับ ทุกคน
พอรอของพี่เอ็มอยู่นี่แหละ
ทุกคนอยากให้ผมทำแบบนี้ต่อไหม
ถึงคุยกันว่าคุยกับหลานว่า
จริงๆอ่ะผม
เดี๋ยวดูลุงเอ็มน่าจะซื้ออะไรให้หนูไหม
ถือว่าผม ประกาศพักไปแล้วเนาะแล้วผมกลับมาตรงนี้เพราะว่าเมื่อวาน
<laughs>
เอฟ ซี เนี่ย เข้าไปลุมบอกว่าให้ผมมาต้องทำออกไปช่วยได้แล้วออกไปช่วยได้แล้วออกไปช่วยได้แล้วออกไปช่วยยายออกไปช่วยยายเยอะไปหมดครับ อ่าที่แกเป็นเหรอที่แกเป็นก็คือเบาหวาน แกเป็นเบาหวานครับ แล้วก็เท้าเนี่ยบวมเลยสองข้างเดินไม่ได้แกเดินไม่ได้นะ
ก็ลุ้นกันอยู่
ทำต่อไหม หืม
จริงไม่ซื้อก็ได้ผมไม่
เนี่ยเห็นไหม คนที่ได้ประโยชน์อ่ะโอเคคนที่อาจจะว่าผมเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ ลำบากแบบนี้หรอก
ซื้อทอง
ผมเชื่อนะเขาก็คงไม่ได้เป็นคนที่ว่าผมอาจจะไม่ใช่คนที่ติดเตียงหรอกครับไม่ได้คนที่ ไม่มีจะกินหรอกครับ แต่คนที่ไม่มีจะกินนะผมเชื่อว่าถ้าผมเนี่ย action หรือผมขยับทุกคนเห็นไหมอ่าผมถามทุกคนผมช่วยได้ไหม ผมถือว่าผมช่วยได้ไหมครับแบบนี้ เนี่ยแกได้ไปแล้ว ค่าห้องเจ้าของห้องก็น่ารักมากเจ้าของห้องสี่เดือนหมื่นกว่าให้ฟรี ไม่เก็บตังค์ เนี่ยการที่ผมขยับ แบบนี้ถือว่าผมช่วยได้ไหม สองปีอะ อย่างแรกก็ได้ไปอาบน้ำก่อนแน่แหละ <laughs> ก็ภูมิใจนะเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกทุกคนเลยว่าการที่ผมทำแบบนี้ผมมันเป็นอะไรที่ สำหรับผมนะผมว่ามันมันง่ายมากไม่ได้ยากเลย นะครับแล้วมันก็ทำได้จริงๆนะก็ต้องขอบคุณทางท่านอธิบดีกรมผู้สูงอายุนะครับขอบคุณท่านอธิบดีพัฒนาสังคมและสวัสดิการด้วยนะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับที่ช่วยเคส นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพม.ครับจริงๆคนที่เขาทำงานก็คือพม.นี่แหละครับที่เขาไปช่วยต่อ นะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณทุกคนที่สู้ไปด้วยกัน วันนี้ มันก็เป็นวันหนึ่งที่เราได้ทำ ช่วยคนอ่ะ อืมมันก็เป็นอะไรดีๆอย่างหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมฝากทุกคนช่วยกันแชร์ไปสองเรื่องที่ผมจะฝากประชาสัมพันธ์ก็คือว่า คนที่เป็นทหารตำรวจเจ้าหน้าที่นะครับที่เกิดเหตุ นะที่เกิดเหตุอยู่นะเสียส่วนหนึ่งของร่างกายไปตอนนี้นะครับบริษัท Envo Star นะเขายินดีรับทำงานนะครับบริษัทชุดเกราะ นะเขารับทำงานนะครับ ทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปอย่างที่สองครับส่วนใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอุทยานตำรวจทหารหรือปกครองที่สูญเสียบางส่วนของร่างกายเช่นเดียวกัน แล้วมีสิ่งของที่จะมาปล่อยหรือต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคตะวันออกตะวันตกภาคกลาง ท่านอยู่ไหนก็แล้วแต่แต่ท่านต้องการความช่วยเหลือท่านทักมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้มาไลฟ์สดปล่อยของกับผมฟรีๆ ผมไม่คิดตังค์ไม่คิดค่าตัว ค่าตัวผมสะห้านาทีสามหมื่นห้า เต็มทุกวัน ห้านาทีสามหมื่นห้าเต็มทุกวันแต่ผมจะไม่คิด ไม่คิดตังค์ถ้าเป็นทหารตำรวจที่มีมีลักษณะแบบนี้นะทุกคนแชร์ไปเลยครับ ผมยกตัวอย่างจ่า อี โอ ดี เนี่ย จ่า อี โอ ดี มานั่งกับผมประมาณสักห้านาทีกว่าสิบนาทีเนี่ยประมาณนี้ ปล่อยได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ออเดอร์ ออกไปได้เงินประมาณ สองแสน กว่า นะครับผมไม่คิดตังค์ด้วยนะแล้วให้เขาได้ด้วยเออผมเน้นเน้นช่วยแบบนี้นะครับอีกด้านหนึ่ง นะแล้วก็ อีกอันหนึ่งคือโรงเรียนเนี่ยถ้าคุณแชร์เนี่ยคุณได้ช่วยหลายอย่างเลยว่ะ โรงเรียนตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ผมจะได้ช่วยหลายอย่างคือโรงเรียนเนี่ย ตอนนี้หาโรงเรียนที่อยู่บนดอยโรงเรียนห่างไกลที่ต้องการคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเงินส่วนตัวผมหลังจากที่ไปนั่งปล่อยของมาได้เนี่ย เอาไป ซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนเด็กๆบนดอยให้เขาได้มีโอกาสให้เขาได้เห็นโอกาสมากขึ้น ดีไหม สามอย่างเลยเออสามอย่างว่ะดีไหมครับทุกคนพิมพ์บอกหน่อยเร็วดีไหมครับดีไหมดีไหม นะ เนี่ยอันเนี้ย อ่า อันนี้มีคนบอกว่าที่มาพิมพ์บอกว่าทำความดีเอาเงินเข้ากระเป๋าอันเนี้ย เอาชื่อจริงมาดิเดี๋ยวขอฟ้องอันเนี้ยอยากฟ้องแล้วอยากพิสูจน์ตัวเองนะวันนี้พิสูจน์มาแล้ว นะฮะว่าตอนนี้นะเช็ค statement แล้วนะครับไม่มีการกดเงินสดออกจากมูลนิธิเลย อย่างที่สองกรรมการประธานไม่มีเงินเดือนเลยไม่มีใครได้เงินเดือนเลยนะบริษัทต่างๆที่ซื้อกับเราเราไม่มีการบวกของเลยยกตัวอย่างเช่นชุดเกราะจาก สองหมื่นสามพัน เหลือ หกพัน ส่งชื่อจริงมาเลยครับเดี๋ยวผมขอฟ้องคุณ เรื่องเนี้ยผมอยากพิสูจน์ตัวเองว่าผมไม่มีการเอาเงินเข้ากระเป๋าเลย มาดิมาแน่จริงปะล่ะแน่จริงส่งมาแน่จริงส่งมาเลยเดี๋ยวขอฟ้องเลยเนี่ย มาแล้วตอนนี้นะก็มีทนายดำเนินการนะครับนะกับคอมเมนต์หรือว่าคนที่เนี่ยมาปั่นข่าวใส่ร้ายผมเนี่ยต้องรับผิดชอบกับคำพูดให้ได้นะครับ ผมเนี่ยอยากพิสูจน์ตัวเองเรื่องเนี้ย ผมถึงฟ้องที่ฟ้องเพราะพิสูจน์ตัวเองนะ มาเลยครับ นะตอนนี้น้ำท่วมมีทีมงาน standby อยู่ครับมีพี่แบงค์แชมป์โลกกับน้องแชมป์จอมพลัง เห็นไหมเออไม่กล้าไงทีนี้ก็ไม่กล้าส่งชื่อเห็นไหม กล้าปะล่ะกล้าส่งชื่อมาสิเออส่งมาดิแน่จริงส่งมาดินะเห็นไหมพอเจอของจริงไม่กล้าเงียบกริบ เห็นไหม มาสิเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวฟ้องพิสูจน์ตัวเองไง เงียบเห็นไหมทีเงี้ยไม่กล้า นะแล้วอย่าเชื่ออะไรที่มันง่ายๆทุกคนวันนี้มีแต่คนพูด นะแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงบริสุทธิ์มึงต้องเอาหลักฐานมาสิมึงจะบ้าก็กูไม่ได้ทำกูจะต้องเอาหลักฐานอะไรให้มึงดู ถูกไหมครับไอคนที่กล่าวหาผมดิมึงต้องเปิดหลักฐานว่าผมไปทำไม่ดีนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายไม่มี เลยครับ ไม่มีใครมีหลักฐานอะไรเลยแม่งมีแต่คำกล่าวหาเลื่อนลอย ทุกคนลองตัดสินใจเอาดิ ลองดูสิ ก็นี่ไงที่ผมฟ้องเพราะอยากให้ผมเปิดหลักฐานออกมาว่าผมมาไปทำ ก็ไปดูบริษัทชุดเกาะเขาออกมาพูดแล้วจาก สองหมื่นสามพัน หกพัน ผมไม่บวกเลยแม้แต่บาทเดียวทำไมของซื้อตั้งหลายล้านผมไม่บวกอ่ะ ใช่ป่ะถ้าไปเปิดเจอบล็อกทำบังเกอร์ในยิ่งกว่านี้อีก ถูกเลยครับ ถูกเลย เห็นไหม วันนี้ ก็แค่คนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แค่แค่นั้นเองแต่คนที่เขาได้รับประโยชน์จากผมคือใคร คือใครนี่ไง คนที่เป็นรากหญ้าคนที่เขาลำบาก คนที่เขาเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือพวกนี้ไง นี่ไงคนพวกนี้คือคนประโยชน์ครับพวกคุณไม่ได้มาช่วยไอ้เนี่ยคนที่มาด่าเนี่ยไม่ได้มาช่วย ใช่ป่ะแต่คุณกล่าวหาว่าผมทุจริตนู่นนี่นั่นไหนล่ะ คุณเปิดมาเลยสุดท้ายไม่มีใครเปิดไม่มีใครกล้าเปิดอะไรเลย เนี่ยเดี๋ยวผมฟ้องให้เปิดนี่ไงอยากรู้เหมือนกันว่าผมเป็นทุจริตอะไร นะแล้วใสมากถ้าผมจะเอาผลประโยชน์จากมูลนิธิเหรอ
ซัพพอร์ต
ทำไมไม่เอาเงินเดือนตั้งแต่แรกล่ะเปิดตั้งแต่เงินเดือนเลยง่ายๆนะครับกรรมการประธานไม่มีใครได้เงินเดือนเลย
คนคอมเมนต์เสียหาย
มาช่วยเพราะแค่อยากช่วย
และใส่ร้าย
อ่ะผมนั่งอยู่เนี่ยผมนั่งอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ทางทีมทนาย
ห้านาทีสามหมื่นห้า ทุกคนเห็นผมนั่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ผมอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนผมก็ได้ตังค์นะ
ตามกระบวนการกฎหมายครับ
ผมอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนผมก็ได้ตังค์นะ
ผู้ชาย
การที่ผมไปช่วยคนเนี่ยเนี่ยหมดไปวันหนึ่งคือผมไม่ได้เอาตังค์นะ
ถ้า ถ้าคุณกันกลับมาดี แต่
ผมบอกให้
ขอให้เรื่องบัญชีม้านั้น
ถามว่าทำทำไมก็เนี่ยก็สองปีอ่ะ
โอต้าห่วง และให้ไปสืบ
ยี่สิบชั่วโมง เยี่ยสองปียี่สิบนาทีโทษสองปีจบในยี่สิบนาทีอย่างนี้น่าทำไหม ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะจากเมื่อกี้เนี่ยแมลงวันเนี่ยบินตามเขาเลยนะ เนี่ยเกาะตัวเกาะอะไรเพราะไม่อาบน้ำมาสองปี ผมถามทุกคนจากสองปีเราช่วยในเวลายี่สิบหกนาทีคุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับ คนลำบากยากจนเนี่ยเขาได้เนี่ยคุ้มไหมครับ เขาได้เปลี่ยนชีวิตเราให้ชีวิตใหม่เขาเลยนะ คุ้มไหม สองปีไม่อาบน้ำยี่สิบหกนาทีจบ คุ้มไหม เออ เห็นไหม ตอนนี้มีแต่คนพูดคนทำอ่ะไม่มีใครอ่ะผมคนทำเนี่ยสุดท้ายเราเสียคนทำไปแล้วกี่คนโรงเหล็กที่โคราชหยุดส่งป้อมให้กับทางส่งป้อมเหล็กให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วป้อมเหล็กอันนึงอ่ะอันตั้งหลายตังค์เขาทำให้ส่งให้เจ้าหน้าที่อ่ะ แล้วของเขาอ่ะดูดิแบบอย่างออกมาดูมาตรฐานเลย เขาหยุดส่งไปแล้วเงี้ยเห็นป่ะคนทำดีมีแต่คนทำน้อยลง เรื่อยๆสุดท้ายจะมีแต่คนพูดเพราะถ้าไม่มีถ้าวันนี้คนที่เป็นกำลังใจให้คนทำไม่มีสุดท้ายทุกคนก็จะ เหมือนอันนี้อ่ะเคยดูโฆษณารถเมล์โฆษณาหนึ่งไหม เคยดูโฆษณารถเมล์อันหนึ่งไหมอ่ะ รถเมล์เนี่ย นะมีคนนั่งอยู่บนรถเต็มไปหมดเลย แล้วรถเนี่ยมันขึ้นเขา พอขึ้นเขาเสร็จปุ๊บรถมันติด รถมันหยุดมันขึ้นต่อไม่ได้ พอรถมันต่อขึ้นต่อไม่ได้เกิดอะไรขึ้น คนนั่งอยู่ในรถไล่ไป บอกว่าอะไร เฮ้ยคนขับลงไปเข็นดิ คนขับลงไปเข็น อ้าวไอ้กระเป๋านั่งทำอะไรล่ะกระเป๋าลงไปเข็นคนนั่งอยู่ข้างในสามสิบสี่สิบคนไม่ลงไปเข็น รถ พอนั่งอยู่ปุ๊บเริ่มรถแม่งเริ่มไหลไอ้คนไอ้คนขับ กับไอ้คนกระเป๋าเอาไปดันแล้วไม่ไหว รถเริ่มไหลลงพอไหลลงทำไงเกี่ยงกันครับทะเลาะกันเอาทำไมมึงไม่ลงมึงไม่ลงมึงไม่ลงรถก็ไหลลงไปเรื่อยๆมึงไม่ลงมึงไม่ลง สุดท้ายพอรถไหลแรงทำไง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายเป็นไง
ร้องอะไรไม่รู้
รถไหลลงไป
แต่
สามสี่สิบคนนั้นไปหมด
หลังจากนั้นมาเงียบเลย
ตุยหมู่
แล้วก็ฉีดยาหมอบอกไม่ร้องเลย
เห็นป่ะ วันนี้เราลองกลับกันถ้ารถไหลเราออกมาช่วยกันประคับประคองไม่ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของคนขับสิ
แล้วก็มีพอ ผมพาไปเจาะเลือด ร้องแป๊บเดียว
มันช่วยกันน่ะ
คนอื่นร้องแบบตาย
วันนี้ระบบบอกว่าระบบระบบมันต้องดีระบบมันต้องดีต้องไปทำระบบต้องไปทำระบบนู่นนี่นั่น
จะนิ่งอะไรกันกลัวลูก บ่นอะไรกัน
นะต้องไปทำระบบให้ดีสุดท้าย
มัน
ผ่านมากี่ปีแล้วครับนักการเมืองหรือว่าอะไรเนี่ยไม่ได้เพิ่งมีมาปีนี้นะ
เหรอ กลัว
เขามีมาหลายสิบปีแล้วทุกวันนี้ระบบดียังทุกคนพิมพ์มาผมไม่ชี้นำ
ที่การ มันอยู่ที่การสอน
ถามผมถามทุกคนที่อยู่เนี่ยระบบดียัง
ว่าจะให้พูดเยอะหรือพูดน้อยนะ แต่สงสัยตอน
ระบบดียังครับ
พ่อน้องแพลวไม่คุยกับลูก ในห้องทุกคนคุยต่อหน้าเลย
ทุกคนรู้สึกว่าระบบดียัง
ปกติมันอยู่
เนี่ยมีมาเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วดียัง
อยู่ในห้องปกติ